สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยหลังจากกลับไปที่โรงแรมพวกบีเฮาเรียกเพื่อนร่วมทีมของเขาไปที่ห้องของเขาในการแข่งขันพวกเขามีห้องประชุมที่พวกเขาสามารถใช้ได้อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องทำสิ่งนี้สำหรับรอบนี้พวกบีเฮาพูดว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับกลยุทธ์ของวันพรุ่งนี้สุยซันสือหัวเราะและพูดว่าเจ้าวางแผนที่จะลงการแข่งขันเป็นคนแรกและดำเนินการต่อไปจนจบหรือไม่ว่าวีเฮาก็ส่ายหัวพร้อมกับยิ้มและพูดว่ามันแตกต่างจากรอบที่แล้วตอนนั้นมีหลายทีมที่เข้าแข่งขันและเรามีเวลาพักผ่อนเพียงพอตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปเวลาระหว่างแต่ละรอบที่ต่อเนื่องกันจะสั้นลงเราต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษากำลังการต่อสู้ของเราไว้ท้ายที่สุดเราไม่มีสิ่งทดแทนมากมายอันที่จริงเราควรเรียนรู้จากกลยุทธ์ของทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ในวันนี้ไม่มีพวกเขาคนไหนหมดพลังงานมากเกินไปแต่พวกเขายังคงต่อสู้เพื่อให้อบอุ่นร่างกายพวกเขารักษาตัวเองให้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสำหรับรอบทีมพรุ่งนี้เราจะทำตามกลยุทธ์ของพวกเขาพี่สามพรุ่งนี้ท่านจะสู้ก่อนท่านคิดอย่างไรกับข้อตกลงนี้ดวงตาของสวยซันสือเป็นประกายและเขาก็กล่าวว่าเป็นความคิดที่ดีแต่เจ้าไม่ต้องการปกปิดความสามารถที่แท้จริงของเราเหรอว่าหวีห้องหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าท่านมีเพียงคู่ต่อสู้สองคนเท่านั้นที่ท่านจะต้องเอาชนะก่อนที่ท่านจะยอมแพ้ท่านจะเปิดเผยไม้เด็ดของท่านในการต่อสู้สองครั้งนี้จริงๆเหรอไม่แน่นอนสวยซันสือกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่าหวีห้องหัวเราะและพูดว่าเยี่ยมมากพี่หลงท่านจะเป็นคนที่สองในการแข่งขันท่านจะต้องเอาชนะสองคนด้วยเซียวเซียวเจ้าจะเป็นคนที่สามที่จะต่อสู้เจ้าจะต้องต่อสู้หนึ่งคนเท่านั้นพี่ซีท่านก็จะต้องต่อสู้คนเดียวเท่านั้นตงเอ๋ยจะเป็นคนสุดท้ายและนางจะจัดการกับคนสุดท้ายนาน่ามองหัวบีเฮาอย่างน่าสงสารเล็กน้อยหลังจากได้ยินว่านางไม่มีบทบาทนางจึงก้มศีรษะลงหัวบีเฮาหัวเราะเบาๆและพูดว่านาน่าเจ้าไม่รู้หรือว่าเราจะต้องแพ้กี่รอบในรอบคัดออกรายบุคคลด้วยการจัดการแบบนี้การต่อสู้ครั้งสุดท้ายจะเป็นการแข่งขันแบบทีมโดยธรรมชาติเจ้าจะมีโอกาสของเจ้าแล้วในรอบทีมในระหว่างนั้นคงต้องพึ่งพวกเจ้าแล้วข้าจะเป็นเพียงผู้ควบคุมหลักของทีมเท่านั้นนาน่าเงยหน้าขึ้นอีกครั้งและพูดโดยไม่รู้ตัวว่าผู้มีพระคุณไม่ว่าท่านจะจัดการอย่างไรข้าก็ไม่คัดค้านเมื่อได้ยินคำว่าผู้มีพระคุณสายตาของทุกคนก็เริ่มแปลกไปเล็กน้อยฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกหมดหนทางอย่างมากเขาบอกนางหลายครั้งและพยายามบอกนางให้เรียกเขาด้วยชื่อของเขาอย่างไรก็ตามมีบางครั้งที่นางไม่ระวังและยังเรียกเขาว่าผู้มีพระคุณนาน่าไม่พบสิ่งผิดปกติในเรื่องนี้เนื่องจากนางรู้สึกขอบคุณฮั่วหวีเฮามากฮั่วหวีเฮาไม่เพียงแต่ช่วยชีวิตพ่อแม่ของนางเท่านั้นแต่เขายังให้ชีวิตใหม่กับนางด้วยเขาเป็นผู้มีพระคุณของนางฮั่วหวีเฮาไอและพูดว่าพี่น้องทั้งหลายโปรดกลับไปพักผ่อนเถอะส่วนว่านาน่าเจ้าอยู่ก่อนสุยซันเสือยืนขึ้นตบไหล่ของฮั่วหวีเฮาเขามองดูเขาแปลกๆและกระซิบว่าหวีเฮาเจ้าต้องควบคุมตัวเองเพราะเจ้าอยู่ในสถานการณ์นี้แล้วหวังตงเอ๋อได้ยินเขาอย่างชัดเจนแม้ว่าเขาจะพยายามพูดเบาๆนอกจากการหัวเราะอย่างขมขื่นแล้วฮั่วหวีเฮาจะทำอะไรได้อีกคนอื่นๆก็ออกไปทีละคนแต่ว่าทุกคนก็มีรอยยิ้มแปลกๆเล็กน้อยมีเพียงหวังตงเท่านั้นที่ไม่ยิ้มนางเดินไปข้างหนึ่งเทน้ำแก้วหนึ่งให้นานาขอบคุณท่านหญิงนาน่ารับแก้วด้วยความเคารพหวังตงเอ๋อก็พูดอย่างช่วยไม่ได้ว่าพี่สาวนาน่าได้โปรดอย่าเรียกข้าอย่างนั้นข้ารับไม่ได้เราเป็นพี่น้องจากสำนักเดียวกันหวีเฮาเคยช่วยท่านมาก่อนแต่ว่านั่นคืออดีตและทุกอย่างก็ผ่านไปแล้วอย่าบอกนะว่าจะไม่ช่วยเราเมื่อเราลำบากอย่าใจร้อนไปหน่อยเลยตกลงนาน่าเห็นด้วยอย่างเป็นธรรมชาติแต่เห็นได้ชัดว่าานางไม่ยอมรับคำเหล่านั้นว่าหวีเฮารู้ว่าการโน้มน้าวใจของนางไม่มีประโยชน์ดังนั้นเขาจึงหยุดและพูดว่า
นานามีความคืบหน้าอย่างไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องที่ข้าขอให้เจ้าสืบสวน
นาน่าหันกลับมาจริงจังแววตาเต็มไปด้วยความกลัวนางพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าใช่พวกมันเองข้าแน่ใจข้าไม่สามารถลืมกลิ่นอายแบบนั้นได้แม้ว่าข้าจะกลายเป็นขี้เถ้าก็ตามต้องเป็นพวกมันว่าหวีเฮาพยักหน้าและกล่าวว่า
ดีมากเจ้าได้ตรวจสอบการคาดเดาของข้าแล้วสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์คือลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ต้องสงสัยเจ้าไม่ต้องกลัวตราบใดที่เจ้าอยู่กับเราทุกคนจะปกป้องเจ้าแล้วอย่างอื่นล่ะการติดต่อเป็นอย่างไร
นาน่ากล่าวว่าข้าไปตลาดมืดสามแห่งและมีเพียงตลาดที่ใหญ่ที่สุดเท่านั้นที่จะคาดเดาได้ว่ามีสินค้าแต่ว่ารายละเอียดจะต้องมีการหารือยิ่งกว่านั้นราคาที่ขอของพวกเขานั้นสูงมากและยากต่อการจัดการว่าหวีเฮายิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า
อย่ากังวลกับราคาที่สูงตราบใดที่สินค้ายังมีอยู่ก่อนที่สงครามจะเริ่มขึ้นเราจะต้องเตรียมการล่วงหน้าเจ้ายังคงติดต่อกับพวกเขาและต่อรองราคาต่อไปจากนั้นก็ทำการนัดหมายแล้วข้าจะพบกับพวกเขาด้วยวิธีนี้จะต้องติดต่อกับพวกเขาอีกสามครั้งเพื่อให้พวกเขารู้สึกถึงความจริงใจของเราจากนั้นจึงซื้อตัวอย่าง
ได้ค่ะนาน่ายอมรับคำพูดของฮั่วหวีเฮาด้วยความเคารพฮั่วหวีเฮากล่าวว่า
เจ้าควรกลับไปพักผ่อนเช่นกันดูแลความปลอดภัยของเจ้าด้วยเมื่อเจ้าอยู่คนเดียวในเวลากลางคืนถ้ารับมือไม่ไหวขอความช่วยเหลือจากพี่จี้ท้ายที่สุดเขาเป็นคนที่มีความสามารถมาก
ตกลงนาน่าถือว่าตัวเองเป็นคนรับใช้ของฮั่วหวีเฮาหลังจากรับทราบคำพูดของเขาแล้วนางก็หันหลังกลับและจากไปนางปิดประตูหลังจากที่นางจากไปหวังตงเอ๋อทำด้วยความสงสัยว่าเจ้าขอให้นาน่าติดต่อกับใครทำไมข้าถึงไม่รู้เรื่องนี้ฮั่วหวีเฮายิ้มและพูดว่า
เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าพลังจิตของข้าได้มาถึงอาณาจักรที่มีรูปไร้ร่างแล้วข้าสั่งนางเมื่อสองสามวันก่อนเนื่องจากเราอยู่ที่จักรวรรดิสุริยันจันทราเราจึงไม่สามารถกำมือเปล่าได้เราพบลูกค้ารายใหญ่แล้วในเวลาเดียวกันข้าจะไปซื้อของบางอย่าง
หวังตงเอ๋อเป็นคนฉลาดพอที่จะคิดถึงบางสิ่งบางอย่างได้ทันทีและนางก็พุ่งออกมาว่าโลหะหายากเจ้าขอให้นาน่าติดต่อธุรกิจโลหะที่หายากหรือไม่ว่าหวีเฮาพยักหน้าและพูดว่า
ตงเอ๋อที่รักของข้าเจ้าฉลาดมากจริงๆมาเร็วข้าจะให้รางวัลเจ้าเป็นการจูบ
หวังตงเอ๋อหน้าแดงและพูดว่าอย่าล้อเล่นมาคุยเรื่องธุรกิจก่อนว่าหวีเฮาพูดอย่างจริงจังว่า
ตกลงเนื่องจากเจ้าตกลงข้าจะรอจนกว่าเราคุยเรื่องธุรกิจเสร็จแล้วค่อยมาจูบกัน
หวังตงเอ๋อก็พูดอย่างเขินอายว่าข้าตกลงตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าหวีเฮาหัวเราะเบาๆเลยพูดว่า
เจ้าบอกว่าเราควรพูดเกี่ยวกับธุรกิจก่อนจากนั้นเจ้าจะทำสิ่งที่ไม่ใช่ธุรกิจใช่หรือไม่
เจ้าหวังตงเอ๋อเรียกเบาๆว่าหวีเฮาก็พูดว่า
มาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่าเจ้าพูดถูกข้าต้องการซื้อโลหะหายากบางอย่าง
เมื่อเห็นใบหน้าที่จริงจังของฮั่วหวีเฮาหวังตงเอ๋อก็จับมือเขาด้วยความโกรธและกัดหลังมือของเขาอย่างไรก็ตามนางกัดเบาๆซึ่งเห็นได้จากสีหน้าของฮั่วหวีเฮาว่าเขาสนุกกับการกัดของนางหวังตงเอ๋อก็ถามอย่างสงสัยว่าเจ้าสามารถซื้อโลหะหายากในจักรวรรดิสุริยันจันทราได้หรือไม่พวกเขากำลังต้องการทรัพยากรในการทำสงครามในขณะนี้ฮั่วหวีเฮายิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า
ทำไมจะไม่ได้ล่ะตราบใดที่เจ้ามีเงินก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เป็นเพราะโลหะหายากถือเป็นทรัพยากรสงครามที่มีราคาแพงมากแต่นี่ก็หมายความว่าการขายพวกมันมีกำไรมากจะมีคนบางส่วนที่ให้ความสำคัญกับผลกำไรดังกล่าวนอกจากนี้พวกเขาจะต้องเป็นบุคคลที่เชื่อถือได้และครั้งนี้ลูกค้าทั้งสองของเราได้รับเงินฝากที่มีราคาแพงมากเหรียญทองวิญญาณเป็นเพียงโลหะที่ไร้ประโยชน์และมีราคาแพงเท่านั้นแต่สิ่งที่เราต้องการคือโลหะหายากที่สามารถเปลี่ยนเป็นความมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่องการเก็บโลหะหายากนั้นดีกว่าการเก็บเงินนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ข้าจะซื้อโลหะหายากก่อนที่เราจะไป พี่ใหญ่นำเงินที่ชำระบัญชีของเราหมดแล้ว ซึ่งรวมถึงเงินที่เราได้รับจากการขายปืนใหญ่หน้าไม้จูเก๋อให้กับโรงเรียน บวกกับเงินที่ชำระล่วงหน้าขององค์หญิงยูจิวและองค์หญิงไว้นามอบให้เรา มันก็เป็นจำนวนมหาศาลเช่นกัน
หวังตงเอ๋อกล่าวด้วยความกังวลว่า อย่างไรก็ตามข้าเกรงว่าการซื้อโลหะหายากที่นี่จะลำบากมาก เกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ได้รับสินค้า หลังจากที่เราจ่ายเงินไปแล้ว และแม้ว่าเราจะได้ของแล้ว เราจะกลับได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ว่าวีเฮาก็กล่าวว่า
จะมีทางออกเสมอเชื่อข้า
อืมหลังจากนั้นพวกเขาก็หวานกัน ส่วนว่าการแข่งขัน หลังจากที่เข้าสู่รอบที่ สอง การแข่งขันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แปดสิบสี่ ทีมที่เหลือ ต่อสู้กันเองอย่างเต็มที่ หลังจากวันแรกของรอบคัดออกรอบที่ สอง ยี่สิบเอ็ด ทีมผ่านเข้ารอบได้สำเร็จแล้วตราบใดที่พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบนี้แล้ว ก็หมายความว่าพวกเขาได้เข้าสู่รอบแบบพบกันหมดแล้ว นั่นเป็นเพราะ สี่สิบสอง ทีม จะออกไปหลังจากรอบคัดออกรอบ สอง แม้ว่ารอบต่อไปจะยังเป็นรอบคัดออกอยู่ก็ตาม แต่ทีม ยี่สิบเอ็ด ทีมที่เหลือต้องแข่งขันกันในแง่ของคะแนน เพื่อให้ได้ทีมที่ดีที่สุด สิบ ทีมจาก ยี่สิบเอ็ด ทีมนี้ เพื่อเข้าสู่รอบต่อไปได้ มันคือความสำคัญมากสำหรับทีมที่จะเข้าสู่เวทีแบบปัดเศษ เพราะมันไม่ใช่งานง่าย วันนี้เป็นวันที่ สอง ของรอบคัดออกรอบ สอง การต่อสู้ของสำนักถังถูกจัดขึ้นในช่วงบ่าย พวกเขาไม่ได้ไปที่สนามการแข่งขันในตอนเช้า แต่พักที่โรงแรมเพื่อพักผ่อน อาการบาดเจ็บของเป้ยเป้ยดูเหมือนจะกำเริบและรุนแรงขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดเงาในการแข่งขันของสำนักถัง หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน พวกเขาก็พักผ่อนกันสักครู่ จากนั้นทุกคนจากสำนักถังก็ออกเดินทางไปยังสถานที่การแข่งขัน เมื่อใกล้ถึงเวลาต่อสู้ พื้นที่พักผ่อนเห็นได้ชัดว่าแออัดน้อยกว่ามาก และไม่รู้สึกแน่นอีกต่อไป แต่ว่าจำนวนผู้ชมยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การแข่งขันรอบคัดออกที่เข้มข้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆว่าหวีเฮาได้วางแผนกลยุทธ์เมื่อวานนี้ และด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่มีอะไรจะบอกพวกเขาในวันนี้ ในพื้นที่พักผ่อน วี ไอ พี ความสนใจของเขามุ่งเน้นไปที่หลายทีมที่เขาให้ความสนใจ เขารู้สึกประหลาดใจที่เขาพบว่าเขาไม่สามารถระบุได้ว่าทีมใดเป็นตัวแทนของสำนักดั้งเดิม ทีมที่เขาเฝ้าติดตามถูกคัดออกเมื่อเช้าวันนี้ ด้วยความแข็งแกร่งของสำนักดั้งเดิม มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะทำผิดพลาดในระดับต่ำดังนั้นเขาจึงต้องค้นหาเป้าหมายใหม่เพื่อติดตามทีมของสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มาช่วงบ่ายวันนี้ พวกเขาเข้าแข่งขันในตอนเช้า และได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว แม้ว่าจะไม่มีใครจากสำนักถังดูการต่อสู้ของพวกเขา แต่พวกเขาก็สามารถเดาได้ว่ามันไม่นานเกินไป ในทางตรงกันข้าม ทีมของโรงเรียนสื่อไลเคอร์มาที่พื้นที่พักผ่อน วี ไอ พี เพื่อดูการต่อสู้ในบ่ายวันนี้ แม้ว่าพวกเขาจะผ่านเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วก็ตาม ไม่ต้องสงสัยเลยว่า พวกเขามาที่นี่เพื่อดูการต่อสู้ของสำนักถังว่าบีเฮาสามารถสัมผัสได้ถึงความสงบและเย็นชาของหวังซิวเอ๋อขณะที่นางมองมาที่เขาและนั่งลงฮั่วหวีเฮาก็ยิ้มและพยักหน้าให้นางอย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาได้รับคือความเฉยเมยของหวังซิวเอ๋อหวังซิวเอ๋อเบือนหน้าหนีทันทีฮั่วหวีเฮาโกรธไม่ได้ที่จะสัมผัสจมูกของเขา เขารู้สึกเหมือนว่าถูกนางปฏิเสธอย่างรุนแรง ในทางกลับกันใต้หัวปินและคนอื่นๆกำลังเฝ้าดูสำนักถังอย่างใกล้ชิด การแสดงออกของพวกเขาไม่เป็นมิตรมาก มันง่ายที่จะเห็นจิตวิญญาณอันแรงกล้าที่จะต่อสู้ในสายตาของพวกเขาว่าบีเฮาใส่หัวยังช่วยไม่ได้ มีความจำเป็นสำหรับสิ่งนี้หรือไม่ ทุกคนมาจากโรงเรียนเดียวกัน ตอนนี้เขาอารมณ์ดีมาก แน่นอนว่าเขายังไม่ลืมความเกลียดชังที่ฝังลึกอยู่ในหัวใจของเขา เกมการแข่งขันในช่วงบ่ายดำเนินไปจนถึงเกมที่ ห้า แล้ว และในที่สุดก็ถึงคราวของสำนักถัง เสียงของผู้ตัดสินดังขึ้นมาว่า
สำนักถังกับสำนักดาบเหล็กสมาชิกในทีมจากทั้งสองฝ่ายเข้าสู่พื้นที่รอผู้เล่นที่แข่งขันคนแรกของแต่ละทีมปลดขึ้นสู่เวที
หลังจากกรรมการเรียกทุกคนจากสำนักถังก็ลุกยืนขึ้นหวังตงเอ๋อพาฮั่วหวีเฮาต่อหน้าทุกคนและเข้าไปในพื้นที่รอพร้อมกับเพื่อนๆของเขาในรอบก่อนหน้านี้แม้ว่าฮั่วหวีเฮาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยหนึ่งต่อเจ็ดแต่ว่าสำนักถังก็ยังเป็นสำนักที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขาจึงไม่ได้รับความสนใจมากนักความประทับใจที่ลึกซึ้งที่สุดที่พลเมืองของจักรวรรดิสุริยันจันทรามีต่อสำนักถังน่าจะเป็นรถเข็นของฮั่วหวีเฮาสุยซันสือกระโดดขึ้นไปบนเวทีเขาก้าวเข้าสู่ใจกลางเวทีการแข่งขันอย่างรวดเร็วสำนักดาบเหล็กนี่เป็นชื่อที่ไม่คุ้นเคยสำหรับสำนักถังแต่พวกเขาจะต้องมีคุณสมบัติบางอย่างถึงสามารถผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบแรกได้คนแรกที่เข้าแข่งขันจากสำนักดาบเหล็กเป็นหญิงสาวนางมีรูปร่างเพรียวบางและมีลักษณะที่ละเอียดอ่อนผมสีดำยาวของนางสยายไปทางด้านหลังเสน่ห์ของนางไม่สูญหายไปท่ามกลางความงามและความอ่อนโยนของนางดวงตาของสุยซันสือเบิกกว้างเมื่อเห็นว่าคู่ต่อสู้ของเขาเป็นผู้หญิงเขากลืนน้ำลายของเขาโดยไม่รู้ตัวในพื้นที่รอฮั่วหวีเฮาพึมพำว่า
สำนักดาบเหล็กนี้ศึกษาพวกเรามาก่อนหรือไม่พวกเขารู้ได้อย่างไรว่ามีวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับพี่สามคือการส่งสาวสวยมาสู้กับเขา
น้ำเสียงที่เย็นชาของเจียงนานๆทำให้ฮั่วหวีเฮาสันเทาเขาหุบปากอย่างรวดเร็วและสวดอ้อนวอนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อสุยซันสือหลังจากช่วงเวลาสั้นๆของการแสดงออกของสุยซันสือเขาก็กลับมาเป็นปกติเขาเดินไปที่กลางเวทีก่อนที่กรรมการจะพูดอะไรเขาก็เอื้อมมือออกไปแล้วพูดว่า
สวัสดีคนสวยเขาชื่อสุยซันสือจากสำนักถัง
ปกติเรียกว่าปกติเรียกเขาต้องการบอกนางเกี่ยวกับชื่อเล่นอันทรงพลังบางอย่างที่เขามีแต่เขาก็พูดไม่ออกเหมือนปกติเมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งหญิงสาวจากสำนักดาบเหล็กไม่คาดคิดว่าคู่ต่อสู้ของนางจะเป็นแบบนี้เมื่อเห็นท่าทางที่น่าอึดอัดใจของเขานางก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะในแง่ของรูปร่างหน้าตาสุยซันสือและเปยเปยมีสไตล์ที่แตกต่างกันแต่ว่าพวกเขาทั้งคู่ก็หล่อเหลาเหมือนกันหญิงสาวเอื้อมมือขวาออกไปแล้วจับมือเขาพร้อมกับพูดอย่างอ่อนโยนว่าปกติเจ้าถูกเรียกว่าอะไรข้าชื่อหวังเชิงชีจากสำนักดาบเหล็กพี่ชายโปรดเมตตาข้าด้วยสุยซันสือยังคงกังวลเกี่ยวกับเจียงนานๆที่อยู่ด้านล่างดังนั้นเขาจึงไม่ได้จับมือของนางแน่นอย่างไรก็ตามใบหน้าของเขายังเต็มไปด้วยรอยยิ้มในขณะที่เขาพูดว่า
แน่นอนข้าจะเมตตาเจ้าเจ้าคิดว่าข้าควรเรียกว่าอะไรดีขอคิดดูก่อนเรียกข้าว่าการป้องกันนิรันดร์เจ้าคิดว่าอย่างไร
การป้องกันนิรันดร์งั้นเหรอหวังเชิงซีตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นนางก็ยิ้มและพูดว่าดีมากมันฟังดูทรงพลังมากทันใดนั้นผู้ตัดสินก็ตะโกนว่า
พวกเจ้าสองคนยังจะแข่งขันกันอยู่ไหม
แต่ทว่าทั้งสองคนไม่สนใจเขาเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและแยกสองคนที่ดูเหมือนจะตกหลุมรักกันจากนั้นเขาก็ไม่ได้พูดอะไรและชี้ไปที่ทั้งสองด้านเวทีการแข่งขัน
แล้วพบกันใหม่
สุยซันสือทำท่าทางลับๆล่อๆไปที่หวังเชิงซีเขาใช้มือขวาปัดผมของเขาก่อนที่จะหันหลังกลับด้วยท่าทางหล่อเหลาหวังเชิงซียังคงยิ้มและพยักหน้าขอโทษให้ผู้ตัดสินหลังจากนั้นนางก็หันหลังไปที่ปลายเวทีสุยซันสือรู้สึกว่าร่างกายของเขาแข็งกระด้างขณะที่เดินไปที่ขอบเวทีเขาหันไปทางรัศมีอันเยือกเย็นที่กำลังมองมาที่เขาและสิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาคู่สวยที่เยือกเย็นของเจียงนาน
เออเยี่ยมมากข้าเผยใจไป
สุยซันสือตัวสั่นเมื่อเขากำลังจะถึงขอบเวที สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าที่เท่มาก หลังจากนั้นเขาก็ยกนิ้วโป้งให้เจียงนานๆและพูดเบาๆว่า
ข้าแค่พยายามทำให้คู่ต่อสู้ของข้าสับสน เพื่อที่นางจะไม่สามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของข้าได้
เจียงนานๆไม่ได้พูดอะไรเลย ม่านแสงวิญญาณป้องกันที่ขอบเวทีการแข่งขันนั้น ป้องกันเสียงได้ดีมากสุยซันสือหันกลับมาอย่างเย็นชา จากนั้นเขาก็เห็นผู้ตัดสินยกมือขวาขึ้น และปัดลงทันที ในขณะนี้เขาหยุดเพ้อฝัน และรีบวิ่งไปในทิศทางของหวังเซิงซีด้วยก้าวใหญ่ทันที วงแหวนวิญญาณที่แผ่วพราวก็เริ่มลอยขึ้นจากเท้าของเขา สีเหลืองสองวง สีม่วงสองวง และสีดำสองวง เมื่อวงแหวนวิญญาณทั้งหกของเขาลอยขึ้น ผู้ชมรอบเวทีการแข่งขัน ก็อุทานออกมาว่าหกวง เขามีวงแหวนวิญญาณหกวง แม้แต่ผู้ชมที่ไม่รู้อะไรเลย ก็ยังรู้ว่าวงแหวนวิญญาณหกวงหมายถึงอะไร มันหมายถึงความแข็งแกร่งระดับจักรพรรดิวิญญาณ เอาละละครับ การสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ